สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายนี่วันนี้จะพามา ชม ลูก มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะนี่ค่ะ ลูกเล็กน่ารักจ้ะยังไม่แก่นะคะมันยังไม่แก่ นี่นะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่เป็นไม้ประดับที่สวยงามอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่ทุกบ้าน ปลูกกันนะคะเห็นมีหลายบ้านอยู่นะคะ ลูกก็กินได้นะคะลูกกินได้มีประโยชน์มากมายนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆนะคะเปรี้ยว <laughs> เลยนะคะ กิน กับน้ำ พริกเกลือหรือไปดองก็ได้นะคะเป็น นี่ เต็มต้นเลยนะคะ ต้นนี้ก็จะใหญ่มากเหมือนกัน นี่จ้าเตี้ยๆก็มี เห็นไหมเตี้ยๆเอง ก็ดกอยู่นะคะแต่ไม่ดกมากนะ นี่นะคะลูกก็สีสันสดใสมาก แต่ต้นนี้ลูกไม่ค่อยโตนะ เดี๋ยวเราจะลองเก็บไป จิ้มพริกเกลือดูนะคะว่า มันจะ กำลังกินหรือว่า ยังไง นี่ข้างในมันจะเป็นยางนะคะท่านผู้ชม ข้างในมันจะเป็นยาง นี่ส่วนใบก็เล็กๆแบบนี้น่ารักดี ดกมากนะคะดกมากนู่นค่ะ นู่นข้างบนก็ดกต้นก็ค่อนข้างประมาณนี้นะคะ อันนี้คือข่านะคะ จะลองไป จิ้มกับพริกเกลือดูนะคะ มีข่าดูข่าพี่น้องข่า เหลืองๆนะคะหอมๆนะคะข่าอันนี้นะ ดูสิ นู่นอีกกอหนึ่งนะคะ ข่า กำลังสวยเลยนะคะ ข้างในก็เยอะอยู่นะคะนนเต็มไปหมด นี่นะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม ถ้ามันเต็มต้นมันคงสวยน่าดูเนาะ นึกภาพออกใช่ไหมคะตรงถ้ามันดกๆอะเนาะ ดูดอกหางนกยูง เต็มต้นเลยนะคะดอกหางนกยูง สวยมากสีแดง สวยงามมาก ต้นต่ำๆเองนะคะ ต้นต่ำๆแต่ว่า แตกกิ่งก้านสวยมากนะคะ แตกเป็นกิ่งก้านสวยมากนี่ค่ะ เราเตรียมน้ำมาด้วยนะ เพื่อเราจะ ไปจิ้มกับพริกเกลือ <laughs> นี่ดูข้างนี้นะคะ นี่ข้างนี้ก็ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ แต่ดูข้างนี้ก็เยอะอยู่ ดกอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่มากนะคะ เห็นไหมคะ <laughs> แต่กิ่งก้านสาขาออกเยอะแยะเลย เย็นสบายเลยอยู่ใต้นี่ <laughs> เย็นสบายเลย โน่น นี่คือต้นหางนกยูง ดอกหางนกยูงจะเป็นสีแดงแบบนี้เต็มต้นเลยนะคะ นี่คือข้างสระ <laughs> สระ นี่ไง เรามาลองชิมกัน นี่คือพริกเกลือนะคะ ล้างน้ำก่อน มันเป็นยางไงคะเพื่อนๆ ลูกมันยังอ่อนอยู่ มันก็เลยสีสันอาจจะไม่แดงจัดนะ หรือว่าอีกอย่างน่าจะเป็นเพราะว่า มันไม่แดดนะคะ มันอาจจะชอบแสงแดดก็ได้นะ ถ้าแสงแดดจัดๆมันอาจจะสีสดกว่านี้นะคะ นี่พริกเกลือของเรา <laughs> เป็นไง เตรียมพร้อมเลยใช่ไหม มาชิมกันดีกว่า มันยังไม่แก่นะคะ ลูกมันยังอ่อนอยู่เลย ลูกมันยังอ่อนยังไม่มีเมล็ดข้างในเลย แต่ความเปรี้ยว คือ3ลูกนี่ อยู่ได้2วัน เปรี้ยวมาก โอเคค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไม่ไหวแล้ว เปรี้ยวมาก